คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โออีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นายก็มาพร้อมกับเกม Dragon Hatch นะหรือเกมแม่มังกรนะพกทุนมาห้าร้อยเดี๋ยววันนี้จะพามาปลุกแม่มังกรนะมาดูซิว่าวันนี้ทุนห้าร้อยของเราจะรอดหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุนห้าร้อยวันนี้เดี๋ยวจะเริ่มต้นเบ็ดยี่เลยเด้อ เล่นใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเกม Dragon Hatch นะเพื่อนๆนะก็จะเป็นเกมการเก็บ stack นะถ้าเราเก็บครบเจ็ดสิบตัวนะแม่มังกรก็จะตื่นมาพ่นไฟให้เรา แล้วมันก็จะเข้าฟรีเกมนะ ทำไมนิ่งจัง จะรอดไหมวะเนี่ย เกมก็หน่วงหน่วงนะวันนี้นะ สงสัยฝนตกเน็ตเกมไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆอุ้ยมันจะรอดไหมวะเนี่ย เออ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดให้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกลอกลงนะ เดี๋ยวจะตามกันไม่ทันนะจ๊ะ เออ เปลี่ยนเป็น วาย นะรอบนี้ เออเกือบล้างกระดาน อุ้ยเฮ้ยมีโอกาสนะรอบนี้นะยังไง อุ้ย เรียบแล้วอุ้ยเต็มจอเอาแล้วก็ครบเจ็ดสิบไปเป็นที่เรียบร้อยหูแม่มังกรตื่นแล้วนะเพื่อนๆนี่นะแม่มังกรตื่นมาแล้วมันก็จะเข้าฟรีเกมให้เราเราต้องเก็บ stack ให้ครบเจ็ดสิบนะเพื่อนๆนะมาเป่ามาตาไหมอู้ตาเต็มจอเรียบร้อยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ อีกสักช็อตดิโอ้ยเสียงหาย โอ้โหตื่นมาครั้งแรกนี่ก็เอาเรื่องจัดๆเลยนะมังกรส้มไหมเออได้อยู่ไหลต่ออยู่นะ ตามาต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 าเป็นสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะเพื่อนๆนะ ยังไงใครว่ามังกรฟ้า เออไหลตาต่ออยู่นะยังไงวะเนี่ยโอ้โห ต้องตาเท่านั้นตาเออ มังกรฟ้ามังกรฟ้า มังกรฟ้าไหมเออ ใครวะเนี่ยใครไว้มังกรเขียวมังกรเขียวโอ้โหต้องมาคำนวณก่อนนะว่าตัวไหนได้ถึงจะไปต่อโอ้โหแม่มังกรสายหน้าไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะอุ้ย ปีเกมแรกก็เดือดเลย ปลุกแม่มังกรสำเร็จนะเพื่อนๆนะตื่นมาพ่นไฟให้เรา แล้วก็ได้รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์มา ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนี่แค่ bet ยี่นะเพื่อนๆนะบวกมา ห้าพัน กว่า โอ้โหเดี๋ยวต้องขออนุญาตปรับ bet เพิ่มขึ้นอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะไปที่อู้ bet ห้าสิบเลยเหรอรอดไหมวัด bet ร้อยไปเลยละกันนะดูทรงมันจะไหลดีๆอยู่นะนี่ ไปให้สุด เล่นใหญ่ไฟกระพริบนะ วันนี้บวกเกมสาวถ้ำมา สามหมื่น กว่านะเพื่อนๆนะ วันนี้สาวถ้ำก็ไหลดีเด้อใครเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรลองไปสาวถ้ำนะ ไหลดีแตกดีไหลนอกก็ดีเข้าฟรีก็จ่ายนะใครยังไม่ดูคลิปไปดูกันได้นะ ยกลงไว้แล้วนะที่ช่องไก่โอ๊ก วี สอง วันนี้เราบวกมาแล้วเราอย่าไปกลัวนะวัดสุดอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งอย่านิ่ง เฮ้ยไม่เข้าเลยว่ะจะรอดไหมวะเนี่ย ทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะวันนี้ เมื่อกี้บวกไปห้าพันกว่าปั่นไปปั่นมาเหลืออยู่สามพันกว่า เออเอาหน่อยดิเอาหน่อยโอ้ยอย่างวะ ไม่ไหลต่อเลยนะแตกทีเดียวแล้วหยุด แต่อย่างนี้มันจะตื่นหรือเปล่าเนี่ยแม่มังกรเนี่ย ฮัลโหลนี่เบ็ดร้อยนะเพื่อน แม่มังกรมันขยับนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลแม่มังกรขี้เซานะเราไม่ยอมตื่น ส่วนตัวไก่โอ๊กชอบเกมนี้นะเพื่อนๆนะตัวละครมันน่ารักดีมังกรน้อย เออ เอาแล้วไงมาได้ลุ้นอยู่นะจังหวะนี้ กระทืบไปตัวจิ๋ว โอ้ไม่น่ารอดว่ะเอ้ยได้อยู่ เออ สามสิบแล้วไปไหลต่อก่อนไหลต่อก่อนอย่าเพิ่งกระทืบอย่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นวายโอ้โหไม่ทัน ยังไง ยังไงสิเออเกือบเต็มจอ แล้วก็ไหลต่อเอามีโอกาสนะเพื่อนๆนะนี่เบ็ดร้อยนะจ๊ะ ยังไง โอ้โหพันเก้าเรียบร้อยมาอู้ยกบเขียวเขียวกบเขียวมังกรเขียวนะแกออกชอบเรียกมันว่ากบมันคล้ายๆกบเออ แล้วก็ครบเจ็ดสิบไปเป็นที่เรียบร้อยหูแม่มังกรตื่นมา bet ร้อยนะเพื่อนๆรอบนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ร้อยของเราจะแตกไปเท่าไหร่นะมาขอตัวแพงๆตัวแพงๆเออได้อยู่ โอ้โหจะไปต่อได้ไหมวันนี้สภาพ โอ้โห เรียบร้อย ไม่แตก โอ้ยไม่ไหลเลยนะ ได้มา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรางวัลเมกาโอ้โหนี่ bet ร้อยนะได้น้อยกว่า bet ยี่เพื่อนๆทุนเติมแรกมาห้าร้อยตัวนี้บวกมา หกพันสี่ร้อย มาเดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยละกัน จะดันให้ถึงหมื่นไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวถ้าดูท่าไม่ดีนี่หยุดเลยนะ เกมก็นวงนวงเออมาอีกสักช็อตดิ อุ้ย ทรงดีนะรอบนี้ทรงดีมีโอกาสหูวายเต็มเต็ม ไปกระทืบกระทืบไปไอ้จิ๋ว มา ช็อตนี้ต้องมาต้องตื่นแล้วแหละแม่มังกรไม่ตื่นไม่ได้แล้วนะ โอ้เรียบร้อยไหมอุ้ยขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งยังไง จังหวะตกหลุมรักเออเรียบร้อยช็อตแก้ตัว มาขอแบบไหลๆไหลๆตามมาเต็มๆตามมาเต็มๆเรียบร้อยโอ้โหสองหมื่นบาทไม่ขาดไม่เกิน จบนะจบนะ เออที่เหลือคือของแถมนะ เจอตาเข้าไปเต็มจอช็อกเลยอะดิเอ้ยเอาเรื่องพอนะ ไปไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สองหมื่นสองพัน กับอีกเจ็ดสิบบาทอุ้ยจบนะจบเจ้าไม่เร้าหรือพอดีกว่าทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะวันนี้ตอนนี้บวกมา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กับอีกเก้าสิบหกบาทพอนะไม่ไปต่อแล้วบวกแล้วต้องรู้จักพอนะจ๊ะเดี๋ยวจะเหมือนเกมเกมอะไรวะวันนี้เล่นไปเกมมวยไทยนะบวกแล้วไม่พอนะโลภมากลาภหายหมดเหลือแต่ตูดเออพอนะจ๊ะวันนี้